ปังแน่แค่ทำตามนะฮะวันนี้พี่ออสจะสอน จับมือทำเลย Microsoft Word
ใช่ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
โอ้โห มาลุยเลย
ได้ครับผมไปดูที่หน้าจอกันเลยนะครับ
ไปครับ ครับ
ตอนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะใช้ Microsoft Word เนี่ยเราไปที่ Start หรือไปที่ Search ก็ได้ครับ
ครับผม
Search แล้วพิมพ์คำว่า Word ครับ
Word
W O R D ครับ
นี่
เปิดเข้าไปเลยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกครับ เลือก Word ที่เป็นตัวเปล่าๆ หรือว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีเทมเพลต
เขามีชุดสำเร็จรูปนะ
ชุดสำเร็จรูปมาเลย
รูปแบบต่างๆเยอะแยะเลย
ใช่เนี่ยคือเทรนด์ของโปรแกรมสมัยใหม่จะมีสำเร็จรูปมาเลย
ครับ
นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทันที
ฮะ ครับ
นะครับซึ่งเราก็แค่เปลี่ยนข้อความเปลี่ยนรูป อันนี้ลองเนี่ยฮะมันจะมีตัวอย่างให้เห็น
อ๋อกดเข้าไปดูได้ดูตัวอย่างได้
เปิดเข้าไปดูได้ครับผมหรือกด create ก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเราเนี่ยมันก็มีเทมเพลตต่างๆ ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะใช้เราก็กด create ไปได้เลยครับ ใช้ได้เลยแล้วก็
อ๋อเขาก็จะมาทรงนี้เลย
เปลี่ยนเลยใช่ครับ
เราก็มาเปลี่ยนเอาเราอาจจะอยากมีตัวหนังสือ header ใหญ่ๆแบบนี้
ใช่เปลี่ยนข้อความเป็นของเราก็ได้
แล้วก็เปลี่ยนเลย
อันนี้ก็คือแบบง่ายๆเลยก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความเปลี่ยนอะไรเป็นของเรา หรือเปลี่ยนรูปเป็นของเราอะไรก็ได้
ครับ
นะครับเนี่ยสะดวกผมว่าเนี่ยเลือกข้อความย่อยๆที่อยู่เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นของเราเหมือน Copy แบบฟอร์มมาเลยครับ
การใช้ template แบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณมีรูปแบบมาตรฐานมากขึ้น
ใช่ครับผม
แล้วคุณก็แทนที่ด้วยสิ่งต่างๆของคุณเองที่คุณต้องการสร้างขึ้นมาเอง
ใช่ครับผม
นะครับวิธีนี้ก็จะช่วยให้ง่ายขึ้น
เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตัวอักษรเป็นของเราหรือ เดี๋ยวถ้าเราอยากจะเซฟ
ครับ
สมมุติกรณีเราอยากจะเซฟเราก็กดปุ่มเซฟได้เลย
สมมุติเราทำงานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเราก็สามารถกดปุ่มเซฟหรือ
ครับ
Save As ก็ได้
ว้าว
ส่วนใหญ่เป็นเซฟเราจะเลือกเซฟก่อนสมมติเซฟครั้งแรกเราก็ต้องระบุก่อนว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหน
ฮะ
เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกโฟลเดอร์หรือเลือกไดรฟ์ว่าเราจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหน
ครับ
แล้วก็เราก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ไฟล์ Word นะครับจะเป็นชื่อไฟล์และเป็นนามสกุล .docx เป็น docx นั่นเองนะครับ
จุด docx
เนี่ยจะรู้กันว่าเป็นโปรแกรม Microsoft Word
ครับ
เราก็กดปุ่ม Save ไปได้เลยครับ
ครับผม
หรือในกรณีโอเค เมื่อเราเซฟเสร็จแล้ว สมมุติเราอยากจะสร้างไฟล์ใหม่ครับ
ครับ
ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ New ได้เลยครับ มี New แล้วก็
นี่
Blank
โอ้โห
Document ครับ
นี่
ตัว Blank Document เนี่ยก็คือจะเป็นหน้าตาเปล่าๆนะครับ
ฮะเป็นกระดาษเปล่าๆเลย
เป็นกระดาษเปล่าๆ ใช่ครับผม
ครับ
เราสามารถเนี่ยในเมนูแรกเนี้ยมันจะมีทั้ง Save Save As Save As ก็คืออะไร Save As คือการเซฟไฟล์เดิมเนี่ยเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเป็นเซฟเป็นอีกไฟล์หนึ่งขึ้นมา
เซฟไฟล์เดียวกันเป็นอีกชื่อหนึ่งให้มันมี2ไฟล์ขึ้นมา
ชื่อ เพื่อเอาไปแก้ไข สมมติเราอยากจะแก้เราอยากเก็บของเดิมไว้ด้วย แล้วเราอยากจะเอาแบบฟอร์มเดิมมาทำใหม่เปลี่ยนเนื้อในข้างในใหม่ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนโดยใช้การ
มันเป็นไปได้ที่เวลาเราทำไปปุ๊บเลยเอ๊ะ
Save As
แบบแรกนี่โอเคแล้วนะเรา save แบบแรกไว้ก่อน
แต่ขอ ครับ
แล้วพอเราทำไปเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็ดีนะ save as เลย
ใช่ครับ
นะ
Save As แล้วแปลว่าแบบแรกก็จะยังอยู่
อยู่ครับเป็น 2ไฟล์เลยคราวนี้
แบบ ใช่ครับต่อไปเมนูข้างบนนะจะมีคำว่า insert
ฮะ
insert หรือคือการใส่ เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น
เราใส่อะไรได้บ้างครับ
ตารางเป็นรูปนะครับรูปที่อยู่ในเครื่องก็ได้
ฮะ
หรือจะเป็นรูปที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตก็ได้
ครับ
นะครับ เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเยอะแล้วก็
ว้าว
สามารถแต่ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ
การใส่ตารางก็ได้ หรือการเนี่ยใส่ตารางเราก็สร้างตารางได้เลย ว่าจะเป็นกี่แถวกี่คอลัมน์
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยครับหรือจะใส่ภาพลูกศร ประกอบเข้าไปในเอกสารของเราก็สามารถที่จะใส่ได้
ครับ ครับผม
นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใส่ชาร์ตก็ได้ ใส่ตารางใส่อะไรต่อมีอะไรนี่ใส่ได้หมดนะครับก็ลองเอาไปใช้ดู
ครับ ครับผม
ต่อมาก็เป็น draw การวาด เราสามารถเขียนด้วยลายมือ เขียนเป็นแบบลายมือแต่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะสำหรับคนที่ใช้เมาส์
อืม
ต่อมาเป็นดีไซน์ครับ
อ่า
อันนี้จะคล้ายๆกับธีมก็คือเราอาจจะวางรูปแบบตัวอักษรให้เป็นตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็เป็นแบบ virtual หรือวาง layout ใส่
ครับ
layout ใส่ reference นี่เมนูหลักๆ อยู่ข้างบนครับ
ครับ
เราก็ เลื่อนดูเข้าไปได้นะครับ มีซับซ้อนเยอะมากต้องใช้เวลาในการอธิบายค่อนข้างเยอะ แต่เราจะอธิบายเมนูคร่าวๆก่อน
ใช่ ครับ
นะครับทั้งหลายทั้ง Help ทั้งอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ
ก็สามารถใช้งานแล้วก็เปิดดูได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งก็คือการใส่รูป
อ่า โอ้โหนี่เริ่ม advance ละ
ดีไหมฮะ การใส่รูปเข้าไปในเอกสารนะครับ
อ่า
เดี๋ยวดูครับ การใส่รูปเข้าไปในเอกสารก่อนอื่นเราก็ไปที่ insert แล้วก็รูปภาพครับ
นี่ ครับ
picture
ครับ
เสร็จแล้วก็เลือก picture ที่อยู่ในรูปในเครื่องของเรา
ครับ
นะครับลองหาดูซิสักอันหนึ่งอะไรก็ได้
อืม
ส่วนใหญ่เครื่องผมก็จะมีพวกฮาร์ดแวร์พวกนี้แหละเวลาทำโบชัว
ครับ
นะครับใส่เนี่ยมันก็จะ
อ่าโอ้ปรับขยายขนาดได้อ่า
ใส่เข้ามาละ ขยายขนาดได้นะครับ จริงๆ ใส่ขอบใส่อะไรได้ด้วย
ครับ
หรือเราถ้าเราต้องการจะใส่รูปinsert image มาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ หรือสต็อกก็ได้ลองดูในสต็อกอันนี้ก็จะเป็นรูปสำเร็จที่ของMicrosoft
โอ้โห
ไปทำเป็น stock image ไว้
เออ
เราก็สามารถเลือกได้ครับ
ผมเคยได้ยินว่า Microsoft เขาไปซื้อกิจการอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็เอา
เหรอฮะ
Stock Image เนี่ยมาให้คนที่ใช้ Microsoft Office ได้ใช้ฟรี
นี่ไงก็สามารถ
คือไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีรูปอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นแบบเป็นล้านรูปเลย
เยอะเลยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะครับ
ครับ
หรือถ้าเราต้องการจะใส่รูปจากอินเทอร์เน็ตเลย แต่อันนี้ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
เราสามารถ search อาจจะแบ่งหมวดดูก็ได้ search หมวดดูว่าเราจะ search เอารูปภาพอะไรเนี่ยปุ๊บมันก็จะมีมาให้
ครับ
อันนี้เป็นรูปที่มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ อ๋อ
เราก็สามารถ insert ภาพนี่กาแฟถ้าคุณ แต่ว่ามันจะมีเห็นไหมฮะ this photo by unknown เนี่ยมันจะมี under license ต้องระวังเรื่อง license
ครับ
เรื่องลิขสิทธิ์แต่มันก็
เรื่องลิขสิทธิ์ขออธิบายแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถ้าคุณทำเอกสารนี้ไว้ใช้ในส่วนตัวในครัวเรือนของคุณเอง
ครับผม
คุณทำเอาไว้ดูใน ภายในกิจการของคุณเอง
ครับ
คุณเอามาใช้ได้ครับ
ใช้ได้ใช่ไหมในกิจ
ไม่มีปัญหา สมมุติคุณนั่งคุยกันกับทีมงานคุณ แล้วคุณก็ทำเอกสารชิ้นนี้ขึ้นมา เพื่อมานั่งคุยกัน
อืม
จบแค่นี้มันอยู่แค่นี้มันไม่ได้ออกสู่สาธารณะ
ไม่ ครับ
มันไม่ผิด
ไม่ผิดใช่ไหมฮะ
ครับ เอาไปใช้ในงานส่วนตัวได้นะครับแต่ถ้าคุณออกสู่สาธารณะเมื่อไหร่คุณต้องมีลิขสิทธิ์ละ
ครับผม อันนี้ต้องระมัดระวัง
คุณเอาของคนอื่นมาใช้คนอื่นเขาก็อาจจะมาฟ้องร้องคุณได้
อย่างเช่นเอาไปใช้ในร้านอาหาร
เอาไปแปะร้านอาหารเนี่ยคนเดินเข้ามาเห็นก็ไม่ได้ละอันนี้ถือว่าเป็นสาธารณะละ
ไม่ได้ผิด ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ
เอาไปโฆษณาเอาไปใช้ในเว็บไซต์เอาไปใช้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ได้ละ
ไม่ได้นะต้องระมัดระวังนะครับ
ครับครับ
ต่อมาเรามาดูเรื่องการพิมพ์ตัวอักษรลงไปนะครับ
ครับผม
ในการพิมพ์ตัวอักษรสมมติผมพิมพ์คำว่า test ไป
นี่นี่นี่
ทดสอบไม่รู้ทำไมต้องเริ่มคำนี้ทุกครั้ง
นี่ ครับผม
ทดสอบการใช้งานเสร็จปุ๊บ Word นะครับเราก็ drag พื้นที่ที่เราต้องการจะจัดการสมมติคำว่า test อย่างเดียว
อ๋อนี่ select select select
select นะครับเสร็จแล้วเรา ปรับ Font ให้ใหญ่ขึ้น
ว้าว
ปรับ Font เนี่ยคือกดตรงตัว A ที่ตัวใหญ่ครับ
A ลูกศรขึ้น
ใช่ตัว A ใหญ่มันก็จะใหญ่ขึ้นถ้ากด A เล็กมันก็จะเล็กลงหรือจะเปลี่ยน Font เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรแล้วกันนะครับ
ครับ
เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งภาษาอังกฤษมีค่อนข้างเยอะ
ครับ
เมื่อกี้ผมลองทำแล้วมันบังไงผมก็เลยเลื่อนเลื่อนปุ๊บแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะฮะสังเกตดูเวลาเราเลื่อนเมาส์ไปปุ๊บตัวอักษรมันจะเปลี่ยนทันที
เป็นไงฮะ อ๋อนี่
มันจะสามารถ
เรียกว่า preview
ใช่ครับมันจะพรีวิวทันทีแล้วเราก็เลือกได้ แต่ภาษาไทยต้องเป็น Font ที่รองรับภาษาไทยเท่านั้นนะครับ
ครับ
ต้องเป็น Font ที่อย่างปกติอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีรูปแบบตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
นะครับก็เนี่ยฮะปุ๊บเราสามารถเลือก Font เลือกแบบตัวอักษรที่เราต้องการได้ต่อมาเดี๋ยวสมมุติเราจะ ลองเลือกตรงบริเวณใช้คำว่าอะไรดีทดสอบการใช้งานแล้วกัน เราอาจจะเลือกเป็นอีก Font หนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ Font เดียวกันทั้งหมดทั้งประโยคนะครับ
ครับ
อย่างภาษาไทยเห็นไหมจะไม่ค่อยมีให้เลือกครับ
ครับ
ภาษาไทยมีน้อยมากมีถ้ากรณีไม่มีภาษาไทยมันจะเป็นนิ่งๆนะครับมันจะไม่มีเปลี่ยน
หรือไม่มันก็จะกลายเป็นตัว อักษรมนุษย์ต่างดาวไป
ใช่ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนสี ทำเป็นตัวหนาหรือเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีน้ำเงินก็ได้
ครับ
นะครับแล้วใหญ่ๆหน่อยจะได้มองเห็น นะครับเนี่ยเราทดสอบการใช้งานเนี่ยเราสามารถเพิ่มขนาด Font เป็นลายตัวอักษรได้เลยเปลี่ยนสีได้ลายตัวอักษรเลยเหมือนกัน
ครับ
นะครับสมมุติคำว่า Word ไหมเดี๋ยวลองเลือกทั้งหมดปุ๊บ แล้วเราก็เปลี่ยนสีคำว่า test อันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนสีเป็นการ
โอ้โอ้
ใส่สี background ข้างหลังของตัวอักษรครับ
เขาเรียกว่าไฮไลท์
เป็นการไฮไลท์นะครับหรือเปลี่ยนอันนี้ก็ดีนะเป็นตัวอักษรแบบพิเศษ
มีตัวอักษรพิเศษ
เขาเรียกว่า art ใช่ อันเนี้ย
Art Character
มันก็จะแบบมีเงาด้วยเห็นไหมมันจะมีเงานิดนึง
โอ้โหลูกเล่นลูกเล่นลูกเล่น
อันนี้ก็จะเห็นตามเมนูอาหาร อันนี้ก็เนี่ยคือการใช้
ครับ
Word เนี่ยการพิมพ์ตัวอักษรคร่าวๆก็จะประมาณนี้
ครับผม
นะครับเนี่ยก็ผมว่าน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกเยอะนะครับ
นี่ ครับผม
Microsoft Word เนี่ยพิมพ์ตัวอักษร
<coughs> จริงๆ Microsoft Word ไม่ได้มีแค่การพิมพ์ข้อความกันใส่
แล้วใส่รูป
ตัวรูปภาพเข้าไปแค่นี้จริงๆทำได้อื่นอย่างอื่นอีกเยอะมาก
เยอะมากทำปกอะไรทั้ง
ทำโปสเตอร์
ทำโปสเตอร์ก็ได้ครับ
ฮะทำใบปลิวทำอะไรทุกอย่างได้หมดเลย
แล้วแต่ความถนัด เอาไปประยุกต์ใช้งานได้เยอะมากครับผม
ใช่ครับ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมทำโปรแกรมพวกนี้ไม่เป็น
ครับ
เริ่มต้นทุกอย่างที่ Photoshop หมดเลย
<laughs> ใช้ Photoshop ทำหมดเลย แต่โบรชัวร์ทำได้
คือทำเป็นอยู่ โปรแกรมเดียวไง
อ๋อ
ทำเป็นอยู่โปรแกรมเดียวเริ่มต้นที่นู่นหมดเลย พอมาเจอ Microsoft Word ฮะเคาะแท็บหนึ่งทีก็เว้นวรรคแล้ว
เออใช่
พิมพ์ตรงนี้ก็ขึ้นหน้าใหม่ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เลย โอ้ดีจัง
ใช่เออไม่ ก็เนี่ยแหละคือความสะดวกของตัวแอปพลิเคชันที่เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในการพิมพ์เอกสาร
ใช่ ครับ
นะครับในการทำจดหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย Microsoft Word ตอบโจทย์แน่นอนครับผม
ครับผม นี่คือปังแน่แค่ทำตามในช่วงแรกนะครับ